กรณีของปั๊ม PT ที่เรารู้จักกันนะครับปั๊มเขียวเนี่ยนะฮะล่าสุดเห็นว่าทาง PTG หรือว่าทาง ตัวปั๊ม PT เนี่ยเจ้าของปั๊ม PT เห็นว่ามีการตระเตรียมที่จะไปร่วมกับ เอกชนพวกไฟแนนซ์ใช่ไหมฮะมีการปล่อยกู้ในปั๊มเป็นยังไงครับคุณอดุลฮะ
ครับผมคือทางนายพิทักษ์
ครับ
รัชกิจประการนะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของPTG
ครับ
นะครับผม
ครับ
เปิดเผยว่าบริษัทเตรียมเริ่มธุรกิจปล่อยสินเชื่อด้านการเจรจากับบริษัทไฟแนนซ์นอกตลาดหลักทรัพย์นะครับผมรายหนึ่งครับเพื่อเข้าร่วม
ครับ อือฮึ
ทุนปล่อยสินเชื่อครับผ่านสาขาปั๊มน้ำมัน
ครับ
PT นะครับผมทั่วประเทศกว่า 3,000 แห่งครับคาดว่าครึ่งปีแรกจะค่อยๆเห็นความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องนี้ครับก่อนที่จะเริ่มปล่อยกู้
อืม ครับ
ได้ในครึ่งปีหลังครับคุณสุภชัยครับ
อืม ครับ
โดยมีการประเมินว่าปีนี้ครับบริษัทจะเตรียมงบลงทุนสำหรับธุรกิจใหม่ไว้ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ล้านบาทนะครับผมที่จะนำมาใช้รองรับการปล่อยสินเชื่อซึ่งปัจจุบันบริษัทมีสมาชิกตัวบัตรนะครับผมของ
ครับ
PT Max Card นะครับประมาณ
ครับ
19 ล้านราย แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะ
อือฮึ
ให้ได้ 30 รายนะครับผม
อือฮึ
นอกจากนี้ครับบริษัทยังมุ่งเน้นปรับปรุงด้านบริการ
ครับ
อย่างต่อเนื่องครับ
อือฮึ
แล้วก็ จะ มีพนักงานประจำ
ครับ
สาขาปั๊มนะครับผมในกรุงเทพมหานครครับเพิ่ม
อือฮึ ครับ
เพื่อนำเสนอ โซลูชันนะครับให้กับลูกค้าซึ่งขณะนี้จำนวนมากกว่า
ครับ
200 คนแล้วนะครับผมสิ้นปีนี้จะขยับเป็น
อือฮึ
500 คนครับแล้วก็วางเป้าว่า
ครับ
2 ปีข้างหน้าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณ 2,500 คนเพื่อควบคุมในกทมและก็ปริมณฑลครับคุณสุภชัยครับ
นะครับก็จุดที่น่าสนใจฮะสำหรับ PT ในช่วงหลังๆนี้ก็พยายามหาที่เป็นลักษณะของรายได้หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ non-oil
ครับ
อันนี้ก็เป็นเทรนด์ของกลุ่มของพวกปั๊มน้ำมันหรือว่าสาขาบริการน้ำมันที่ตัวนี้ก็ลุกหนักในแง่ของ non-oil นะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของ เราได้เห็นนะอย่างเจ้าใหญ่อย่าง OR อันนี้ก็ชัดเจนกับการเข้าซื้อกิจการแบบในช่วงที่ผ่านมา M&A ตลอดเลยนะ
อืม
แล้วก็มี M&A ที่รอค้างอยู่ตัวนี้รอปิดดีลอีกก็อีกหลายดีลเหมือนกันนะครับมาถึง
ครับ
PTG เนี่ยผมว่าน่าสนใจในส่วนที่ว่าเตรียมที่จะปล่อยสินเชื่อผ่านก็ในปั๊มนะฮะก็คือเอาง่ายไปร่วมกับไฟแนนซ์ท้องถิ่นหรือว่าไฟแนนซ์ที่เห็นบอกว่าอยู่นอกตลาดนะ
อืมครับอยู่เนาะ
แต่ก็ไม่รู้ว่า ค่ายไหนนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจว่าคืออย่างน้อยเนี่ยเวลาคนไปปั๊มใช่ปะฮะคือ อย่างน้อยก็เวลาปล่อยกู้ก็มีสาขาในปั๊มคือเขาเองเขาก็จะได้เปรียบตรงว่าปั๊มเขามีเยอะนะ
อืม
2-3 พันแห่งเหมือนกันนะก็เป็นรองแค่ปตทนะปั๊ม
อ่า
PT เนี่ยถือว่าจำนวนเยอะนะ
ใช่ครับแล้ว
ครับ
เป็นระดับสองอยู่ปั๊ม
แล้วก็ที่สำคัญคือ
สอง
กลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยแน่นอนนะฮะเขาก็จะมีพวกรถบรรทุกใช่ไหมฮะที่เป็นไปเติมน้ำมันที่จะมีปริมาณที่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่น่าสนใจว่าเอ๊ะแล้วปล่อยสินเชื่อแบบนี้ฐานลูกค้าแสดงว่าเป็นฐานลูกค้าระดับกลางถึงล่างหรือเปล่า
อืม อืมหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้า
อ่า ครับ อืม
กลุ่มรถบรรทุก
อืม
เหมือนว่าสมมุติว่าคุณชัยเข้าเติมน้ำมันปั๊บ
ครับ ครับ อืม
เงินในกระเป๋า
อาจจะ
ไม่มีอาจจะแบบขาดหรือว่าต้องไปต่อยอดเติมน้ำมันปั๊บขอกู้เลยในปั๊ม
อาจจะอยาก จะกู้ อ่า ครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งฮะเราได้เห็นการขยายปั๊มของ
ค่ะ
PT เนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจำได้เลยคุณพิทักษ์รัชกิจประการเคยบอกว่า จะขยายให้เต็มที่เลยชนิดที่ว่าแบบเอาง่ายๆคือปั๊มเนี่ยระหว่างปั๊มห่างกันเนี่ยไม่ไกลมากนัก
อืม อืม ครับ
เพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะสามารถเข้าถึงปั๊มได้มากขึ้นแล้วมันก็จะมีอะไรที่เป็นนอนออยที่มากขึ้นอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วที่คุณพิทักษ์เคยบอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ปั๊มเขาเยอะขึ้น
อืมครับ
มันก็จะมีว่าชุมชนไงคุณอดุลฮะปั๊มเขาก็อยู่ใกืล้ชุมชนมากขึ้นเพราะนั้นชุมชนที่
อ ม
อันดับแรกจะไปเขาเรียกว่าจะไปตลาดก็ไปเจอค่ายที่ปล่อยกู้ได้
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าไม่ไปตลาดล่ะมาปั๊ม
อ่ะ
ก็กู้เงินได้แต่ก็เขาจะจับกับมือค่ายไหนอย่างไรผมว่าน่าจะเป็นแบบไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะแต่ละที่ที่เขาจะมีไฟแนนซ์ที่อาจจะอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์แต่มันก็จะมีที่เขาก็คุมในพื้นที่แต่ละพื้นที่อยู่อันนี้ผมว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่ารายได้ของเขาก็จะมีลักษณะของหนึ่งก็คือเข้าไปร่วมทุนก่อน
อืม อืม ครับ
โดยอาศัยที่ว่าเนี่ยที่เตรียมงบประมาณสัก 1,000 1,500 ถึง 2,000 ล้านเนี่ยก็มีงบก้อนหนึ่งที่จะไปร่วมทุนก็เป็นตรงนี้มันก็จะทำให้มีเงินทุนในบริษัทร่วมแล้วก็ไปปล่อยกู้ก็คิดดอกเบี้ยไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะดอกเบี้ยไอ้พวกที่เป็น
อืม
สินเชื่อที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ยมันสูงนะ
อืมสูงสูง
ดอกเบี้ยมันสูงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องความเสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าไอ้โมเดลตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรสำหรับ
นี่
PT นะครับ
ใช่นี่ถ้ามองครับคุณสุภชัยครับน่าจะเป็นเหมือนที่คุณสุภชัยว่าระดับ
ครับ ครับ
ระดับกลางแล้วก็ระดับ
อืม ระดับล่างใช่เพราะดูฐานลูกค้า
ล่าง ผมว่าน่าจะเป็น เน้นระดับ
อืม
ระดับรากหญ้าพอมองแล้วว่าเพราะว่า
รากหญ้ารากหญ้าใช่
น่าจะเป็นด้านตรงนี้มากกว่า
อืม เพราะฐานเขาเป็นอย่างนั้นนะฐานลูกค้าเขาเป็นส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่ เพราะ
ดีเซลอะเอาง่ายๆคือดีเซลก็หนึ่งรถบรรทุกสองคือการเกษตร
เพราะ ใช่การเกษตรเพราะว่าเราไปปั๊มเห็นไหมครับว่าปั๊มพีทีอ่ะต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่ไหมฮะ อืม อืม ครับ
มีเยอะมาก
อืมอ่า
แล้วส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดคือทำเกษตรกร
ครับ อืมอืม
ผมว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ย น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าเข้ามา
อืม อืม
ขอกู้สินเชื่อ
ครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่PTT Max Card อันนี้ก็น่าสนใจคุณอดุลนะเขาจะมีเก็บฐานข้อมูลไง
อ่า
อย่างคุณว่าคุณอดุลมีแม็กการ์ดอยู่
ครับ
ผมก็มีอยู่นะฮะเวลาใช้เนี่ยมันก็จะมีรู้เลยว่า พฤติกรรมของเรา
อ่า
อะไรต่างๆคือจะมี record พูดง่ายๆว่าเอ๊ะสมาชิกคนนี้มันก็มีการตรวจสอบได้เหมือนกันเดี๋ยวก็ใช้ตรงนี้ว่าอ่ะคุณเป็นสมาชิกของ
อืม
PT Max Card คุณได้สิทธิประโยชน์ในแง่ของสินเชื่อ
อ่า อ
แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเกิดทำให้ไอตัวของ
ืม
PT Max Card เนี่ยมันเกิดการใช้งานมากขึ้นในเขาเรียกว่าในระบบนิเวศธุรกิจของเขาคือ Max Card เติมน้ำมันไม่พอก็ไปซื้อในไอเป็นมินิมาร์ทของเขาใช่ปะฮะในร้านค้าของเขา
ใช่ครับแล้วก็ ร้านกาแฟพันไทย
แล้วกาแฟพันไทย
ครับ
แล้วก็ถ้าเข้าในเมืองหน่อยก็กาแฟอะไร Coffee World
อ่า
อันนี้ก็มันก็จะทำให้เขาเนี่ยก็จะมีในแง่ของการต่อยอดได้ในแง่ของ Marketing นั่นเอง
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของ PTG หรือว่าปั๊ม PT นั่นเองนะครับ